ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS นางแมวป่าทั้ง3โอปอปุกกี้ไต่ไปภารกิจตามหาห้างเก่าเอ๊ะเราตาเราอ่ะมันก็จะบอกอยู่แล้วเออแล้วยู่ไหนมานี่ออ้อยนี่ออ้อยนี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยตกใจไม่ไม่ไรเลี้ยวนะไอ้ยุต้องเลี้ยวนะอะไร เดี๋ยวนะถ่าย่ต้องเลี้ยวนะอะไรข่ายต้องเลี้ยวนะห้ามใช้บริการของโปรแกรมนำทางห้ามขวาห้ามไม่ใต้สะพานเลยใช่ไหมห้ามผิดกฎจราจรห้ามสุเกินเฮ้ยพันนกไม่มีพันนกก็คืฝั่งนั่งกลาก่อนมึงจะพยายามกดอะไรอะดูก่อนว่ามันกำลังต้องไหนไ่หแล้วเนี่ยตบไปก่อนตบไปกอนเรี่ยไปก่อนเนตกเนี่ตบไอนเีกนยไไอเนีไงไงไง ไอ้เผือกนี่คือตัวหลอกใช่ไหมใช่มาเป็นตัวหลอกมันไม่ใช่เหนียวปากถ่ายวิดีโอแนวตั้งหรือแนวนอนแนวแนวแนวเสียงแนวเพียนไอ้ไหมเนี่ยเลีกแล้วเรีกแล้วไม่ใช่อย่างเงี้ยไม่อาจอาจไอีเผือกเล็สคืออีพวกปากยื่นปากยาวเลยคยอเราเหมือนกันไเยอะจนตบปากจะมีใครสนใจกเรื่องของปูไหมไม่เกือ บางลำพูเขาสารใช่ไหมเขาสารพอแล้วเราไปบางลำพูก่อนแต่บางลำพูอยู่เขาสารใช่ไหมนี่ถามก็ใช่เพิ่งถามพี่แล้วแล้วเพิ่งมาได้ข่าวว่าขโมยอะไรแต่เราอยู่ทั้ง